วิธีดูว่าถ้าฟักไข่ใบนั้นๆแล้วจะได้โปเกมอนตัวอะไรนะครับ วิธีดูไม่ยากเลยครับ นั่นก็คือคุณผู้ชมคลิกไปที่ไข่ใบนั้นๆที่เราต้องการอยากฟักนะครับสมมติว่าในกรณีของผมนะครับโอ้โห มันมีแต่ไข่ 5 กิโลเมตรทางนั้นเลยนะครับ กดเข้าไปเลยฮะนี่แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะมีคำว่าโปเกมอนที่จะฟักออกมานะครับนี่ฮะซึ่งเขาก็จะมีบอกเลยว่าในกรณีของไข่เนี้ยถ้าคุณผู้ชมเดินครบกิโลเมตรตามที่เขากำหนดมา แล้วพอ ไข่ฟักแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรตามนี้เลยนะครับผมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ว่าจะได้ตัวนั้นๆตามที่เราต้องการเสมอไปนะครับหรือถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเลยก็คือมันจะสุ่มเลยว่าโปเกมอนที่ฟักไข่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ลืมบอกไปครับว่าไข่รายวันก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ